สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีและก็ง่ายนะคะทุกคนมีส่วนผสมแค่สามอย่างเองนะคะซึ่งครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะหรือแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะนะคะคือกลีเซอรีนนะคะใครจะซื้อก็ซื้อตามร้านขายยาได้เลยนะคะในส่วนของกลีเซอรีนแล้วก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยเขาจะบำรุงผิวของเราอย่างล้ำลึกนะคะในส่วนของกลีเซอรีนเนาะเราจะใช้กลีเซอรีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะในส่วนอ่ะขอโทษทีนะคะเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสรรพคุณครอบคลุมจักรวาลนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะเราจะใช้เจลอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะหรือดูอัตราส่วนตรงนี้นะคะว่าเราจะทำมากทำน้อยนะคะนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะให้เก็บเข้าอาใส่กระปุกเข้าในตู้เย็นเลยนะคะเก็บได้ หนึ่งถึงหนึ่งถึงสอง อาทิตย์อยู่นะคะครีมสูตรนี้นะคะช่วยจะให้ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะทุกคนช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะนี่เลยนะคะเราทำออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะเนื้อสวยมากๆเลยนะคะทุกคนเนื้อเขาจะเนียนใสแบบนี้เลยนะคะทาได้เลยนะคะเช้าก่อนนอนนะคะผิวเนี่ยจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะใครที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะไปทดลองใช้ทำใช้ดูนะคะผิวจะชุ่มชื้นผิวจะอิ่มน้ำมากๆเลยนะคะทุกคนผิวของเราถ้าผิวของเราชุ่มชื้นผิวของเราไม่แห้งกร้านนะคะเราก็จะห่างไกลริ้วรอยห่างไกลฝ้านะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราทาแบบนี้เช้าและก่อนนอนเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องล้างออกนะคะ ตื่นเช้ามาเราค่อยล้างออกนะคะ ตอนเช้าเราทาเราอยากเราอยากทา day cream night cream ตัวไหนทาทับก็ทาทับไปได้เลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ